สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็มีเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะ ของการลงคลิปใหม่ของเรานะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวครีมเนี่ยจะมาสอนกันนะคะ สอนวิธีการ แบบสมมติเพื่อนๆใช้โปรเจกต์อะไรสักอย่างใน Play Store ก็ตามนะคะ เปลี่ยนหรืออันนี้เดี๋ยวครีมจะมาสอนเป็นเลคเชอร์แทน คืออันนี้ครีมใช้เป็นเลคเชอร์ iOS 13 เราก็จะมาสอนวิธีการเอาออกให้เป็นเลคเชอร์3แทน เป็นเลคเชอร์ของ Android นะคะ เป็นเลคเชอร์ของเครื่องนั่นแหละนะทุกคน วิธีการเอาออกคือง่ายมาก แต่มีบางคนเนี่ยประสบปัญหาคือการไม่สามารถเอาออกได้แบบบางทีมันไม่ดีต่อเครื่องแบบบางทีมันเป็นไวรัสเลคเชอร์ของอื่นนะเลคเชอร์ใน Play Store เนี่ยบางอย่างมันเป็นไวรัสค่ะ ทุกคน แล้วแต่ทุกคนไม่รู้วิธีการเอาออกนะคะ เดี๋ยววันนี้คิมจะมาสอนเอาออกนะคะ ขั้นแรกให้เข้าไปในการตั้งค่าของเพื่อนๆเลยค่ะ พอเข้าไปแล้วนะคะกดแอปและการแจ้งเตือนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดแอปที่เพื่อนๆใช้มาเป็นตัวของเครื่องตัวควบคุมเป็นโปรเจกต์ของเครื่องนะคะ ของครีมนะคะก็คือ Lecture นะคะ เป็นที่ครีมไปโหลดมาแล้วครีมก็เอามาใช้ แต่ครีมจะเอาออกก่อนนะคะ ก็จะเป็น iOS Lecture นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนนะคะ หา คำว่า แอปหน้าแรกนะคะ คือถ้าเพื่อนๆอ่ะ ใช้พวกโปรเจกต์ต่างๆเนาะมันส่วนใหญ่มันจะเป็นของแอปหน้าแรกมากกว่า จะเป็นพวกเลคเชอร์มากกว่า นั่นแหละให้แอปหน้าแรกนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยกดแอปหน้าแรกนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ กดไปที่ แอปเลยนะคะ จากนั้นนะคะมันจะมีให้ขึ้นมา 2 อันนะคะ จะมี iOS Lecture แล้วก็ Lecture 3 นะคะ แล้วก็กด Lecture 3 นะคะ จากนั้นเราก็ออกได้เลยนะคะ พอเราออกแล้วเราก็จะพบว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมคะ ทุกคนมันจะเป็นเหมือนเดิมเลย นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถ เม้นมาบอกได้นะคะ ถ้าคิมทำเป็นคิมจะมาสอนหรือคิมจะไปค้นคว้าหาให้ค้นหาให้ลึกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย